สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับสำหรับ My Free People นะครับ วันนี้ วันเสาร์แต่นี่จะตีหนึ่งแล้วเที่ยงคืน เพิ่งดูซีรีส์เสร็จแล้วก็จัดระบบ ทีวีนิดนึงแม่ ทุกอย่างเตรียมพร้อมสกรูไม่มี <laughs> ก็ฟังข่าวนะก็เห็นโอลิมปิกผมว่ามันหมดมูดจริงๆอ่ะ เพราะว่านักกีฬาแข่งกีฬาโดยไม่มีคนดูนี่มันไม่ใช่กีฬา มันไม่ใช่กีฬาจริงๆมันไม่ใช่ mass participation นะครับ ก็ไม่รู้ป่ะก็เขาก็จัดไปแล้วก็จัดไปก็ สงสารญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นทุ่มทุนมหาศาลเลย นะครับเราผมคิดว่าในเรื่องของ Cyber Security ของญี่ปุ่นเนี่ยผมศึกษาอยู่นิดนึงเมื่อประมาณหลายปีที่ผ่านมานี่ เขาเตรียมการไว้สำหรับ test หรือว่า test ระบบของเขาใหม่เนี่ย ในโอลิมปิก 2020 เลยนะ น่าเสียดายครับเสียดายครับแต่ว่า the show must go on ไป ก็เจ็บหนักนะผมว่าเจ็บหนัก กีฬาไปก็แต่ก็แสดงความยินดีกับ น้องเทนนิสใช่ไหม ผมก็ไม่ได้รู้ผมก็ มาทราบภายหลัง เห็นข่าวแล้วก็เห็นภรรยาผมบอกมาด้วยเหมือนกันนะผมเป็นคนที่ล้าหลังสุดในประเทศ ที่ยังไม่รู้ <laughs> นะครับ คราวนี้ ก็สืบเรื่องต่อมาจากเมื่อวานแล้วก็เห็นดูข่าวไป นะครับตอนที่โหนกระแสทนายเดชาก็ไม่ค่อยได้พูด ทนายเดชามันก็บ่นกรรชัยไม่ค่อยให้พูดให้สนธิยาพูด ก็ไม่เป็นไรก็โดนเทไป ก็ ผมคงไม่ด่าอะไรล่ะ ผมแค่สงสัยว่า ทำไมเราต้องถึงมีผู้นำ ผู้นำมีความสำคัญยังไงในการตัดสินใจ เพื่ออะไร เพื่ออะไร นะครับเพราะนั้นเรามีผู้นำเรามี manager เรามีผู้จัดการเรามี CEO Chief Executive Officer เพื่อมาจัดการความวุ่นวายนะ ความวุ่นวายมันสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ไม่ใช่ มาเป็นผู้สร้างความวุ่นวาย ให้มาแก้ปัญหาไม่ใช่ มาเป็นตัวที่สร้างปัญหา ให้มาสร้างความเจริญ ไม่ใช่มาฉุดรั้งความเจริญ นี่คือบทบาทของผู้นำผมคิดว่าอย่างนั้นนะผู้นำของทุกๆผู้นำนะครับไม่ว่าจะนำองค์กรใดๆก็ตามนะ เขาก็ต้องพยายามปกป้อง คนของเขา เขาก็ต้องพยายามสนับสนุน นะครับ มาแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็สร้างความเจริญให้มันเกิดขึ้นในสังคมนะผมว่า แต่ดูทีท่าแล้วเนี่ย คือมันมีประเด็นที่เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไร ประเด็นที่เรียกว่า เฮ้ยเรื่องนี้มันไม่น่าเกิดขึ้น คือมันกลายเป็นเราไม่มีศัตรูใดๆในโลกเรามีศัตรูกันเองอะแล้ว ก็ยังเป็นที่กล่าวขวัญนะ ดาราคอเอาแล้วก็ ผมก็ไม่รู้ผมว่ามันเป็นพีคสุดๆก็คือปรินาเนี่ยมันพีคสุดๆนะครับผมยังรู้สึกชื่นชอบนะ ชื่นชอบคำที่ว่าโอ้โหนี่ถ้าเป็นสมัยคสช.เนี่ย เพราะว่าเธอยังคงใฝ่ฝันอยากไปอยู่ในภาวะที่ไม่ได้เป็นสส เพราะว่าตอนช่วงที่เป็นกสช.ไม่มีเลือกตั้งอันนั้นดีเหรอ ไม่รู้นะ ถูกไหมเพราะว่าเธอก็เป็นสสมาตลอดนะครับแต่เพิ่งมาโด่งดังนี่ภายใต้ พลเอกประยุทธ์นี่นะครับภายใต้นายกลุงตู่นี่ แล้วผมก็มานั่งเลยก็ว่า ก็คงต่อเนื่องจากเมื่อวาน แล้วก็จากได้ ฟังการวิเคราะห์อะไรต่างๆเพราะว่าจริงๆแล้ว รัฐบาลชุดนี้ก็ control ได้ไม่ยาก control ยากนะผมว่า มัน control ยากคือ ผมว่ามันมีท่านมีความเป็นตัวตนของท่านสูงอะ แล้วตัวตนของท่านเนี่ยมันไม่ได้รองรับกับบริบทการเมือง เท่านั้นเอง ผมว่าตอนที่ท่านเข้ามาท่านก็คงมี value ในเชิงของการใช้กำลังหรือรัฐประหาร แล้วก็ถือครองมาจนตลอดแล้วก็สร้างเครือข่ายไว้ เพราะฉะนั้นมันก็คงเป็นการต่อรองที่ทำให้ท่านต้องอยู่ แต่คราวนี้ พอมันออกมาเป็นในบทรูปแบบนี้แล้วจบหมด คราวนี้จัดการไม่ได้ โดยเฉพาะมวลชนถ้าเกิดเป็น นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าจากการเลือกตั้งก็โดน ประชาชนถล่มทำลายไปเหมือนกันตั้งแต่พันธมิตรประชาธิปไตยใช่ไหมก็ปปส. แล้วนั่นมันเป็นความไม่เข้มแข็งของใคร แล้วสังเกตดูว่าหน่วยงานราชการตกเป็นเครื่องมือของ จริงๆมันก็เป็นทุกสมัยแหละผมว่า เป็นทุกสมัยด้วยความเป็นรัฐมนตรีนะไม่ว่าจะเป็นสมัยทักษิณสมัยยิ่งลักษณ์ ผมว่ามันพอกัน คือสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็บอกไม่ได้ว่า มันก็บอกไม่ได้ <laughs> ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครได้ประโยชน์มากกว่ากัน ประชาชนหรือผู้ที่อาสาเข้ามา เลือกอะไรทำนองนั้น และสุดท้ายมันมีอันหนึ่งที่ผมว่าสำคัญก็คือคำว่า government มันเป็น human institution ที่สำคัญ นะเพราะว่า รัฐบาลก็คือด้วยความเป็นคนเหมือนกันเนี่ย ทำไมหน่วยงานเอกชนมัน พัฒนาเจริญรุ่งเรืองไป เวลาเรียนก็เรียนตำราคล้ายๆกัน แต่พอเข้ามาสู่ความเป็นกลไกแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ วันนี้เราสังเกตเห็นเลยว่า คือเราบอกมาก่อนเลยว่า สังเกตเห็นเลยว่า ราชการเราเนี่ย ไม่ใช่ตกเป็นเครื่องมือยินยอมเป็นเครื่องมือของนักการเมือง ถูกไหมครับ คือไม่ว่ารัฐบาลจะว่าอย่างไรจะผิดจะถูกตำรวจทำตาม ราชการทำตาม แต่ประชาชนพูดไม่ได้ทำตาม คือสุดท้ายแล้วจุดยืนของ public services จุดยืนของราชการหรือของตำรวจหรือของทหาร ผมเห็นเพื่อนใน Facebook ผมเป็นทหารเนี่ยแล้วเขาภูมิใจในความเป็นทหารของเขาเนี่ย อายุใกล้ๆผมอะครับ น่าจะเป็นด็อกเตอร์นะ ผมจำชื่อเล่นแกไม่ได้ ผมขออนุญาตบอกชื่อจริง นะแล้วผมว่าแกก็เป็นคน มีความรอบรู้เหมือนวิทยาการทั่วๆไป มีรุ่นพี่ที่เป็นทหารอากาศที่ผมรู้จักก็เป็นเพื่อนใน Facebook เราไม่รู้จักส่วนตัว เขาก็มีความภูมิใจในความเป็นทหารของเขา แล้วก็มีความคิดในเชิงของรัฐศาสตร์การเมือง เนี่ยผมว่า ภายในองค์กรทหารนี่มันมีความหลากหลายอยู่เยอะบ้างเลยนะ แล้วผมก็เชื่อว่าเป็นความพิเศษ ที่ ใน องค์กรทหารเนี่ยจำลองทุกวิถีชีวิตของมนุษย์ ในสังคมเนี่ย ให้มาอยู่ในความเป็นทหารทั้งหมดเลยตั้งแต่ศิลปกรรมจนแพทย์จนเทคโนโลยี แต่สุดท้ายแล้วผมว่ามันก็น่าคิดว่าสุดท้ายแล้ว เราได้น่าจะใช้องค์กรทหารไป แต่ว่าไอ้ความเป็นองค์กรทหารในทหารมืออาชีพในระดับโลกกับทหารในประเทศไทยเนี่ย ผมว่ามันถูกสปอยไปในทางการเมืองซะเยอะ แต่เรื่องมันผ่านมาแล้วอะเพราะนั้นเราก็ต้องมองไปข้างหน้าว่าคืออะไร ใช่ไหม ก็ ไอสิ่งที่ทำมาที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีมันก็ต้องเปลี่ยนอย่างที่หมอบอกมัน connection to อดีตเพราะนั้นต้อง ดู the future ว่าเรา have the future หรือเปล่า ฉะนั้น การเปลี่ยนผ่านแล้วก็ การรับแรงกระแทก นะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิด ผมว่ามันก็บอกไม่ได้นะเพราะว่า เขาบอกราชการคิดไม่ได้ก็ไม่ใช่ เพราะผมเพิ่งเขียนบทความไป ผมเพิ่งเขียนบทความไปในด้วยความเป็น Smart City นะครับ คือ ความเป็นเมือง กับความเป็นนครไม่เหมือนกันนะเพราะว่าก็คือ Public บวกเข้าไปก็คือบวกเข้าไปกับความต้องการของคนแล้วทำให้คนมีชีวิตอยู่ได้นะ มันคือนครประเทศก็เช่นกัน เห็นไหมประเทศก็ต้องมีโครงสร้างพื้นฐานบวกประชาชน ไอโครงสร้างพื้นฐานหรือ Public เนี่ย Public บวก Private อะไรเงี้ย Public บวก Private เป็นประเทศ เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยประเทศจะไปไม่ไปเนี่ยมันขึ้นอยู่กับราชการซะเยอะ ในการที่จะขับเคลื่อนไป นะถ้าราชการอ่อนแอเอกชนก็เหนื่อย คนก็เหนื่อย ถูกไหมแต่ถ้าราชการเข้มแข็ง ถ้าเข้มแข็ง คนหรือ private ปัจเจก นะ มันก็น่าจะเขาเรียกว่าอะไร น่าจะสบายขึ้น นะมีแรงส่ง มันมีแรงส่ง บวกกับผู้นำ นะถ้าผู้นำมาจากประชาชนก็สามารถที่จะโอ้ยยิ่งแรงส่งใหญ่เลย ทำราชการได้เข้มแข็ง แต่ปรากฏว่าไอ้พวก นักการเมืองที่มาจากประชาชนก็เล่นกันเองสมมติเล่นกันเอง ใช้ประโยชน์จากราชการแล้วราชการก็เกิดเห็นแก่ตัวขึ้นมาอีกสมมติ โอ้ยประชาชนก็เละเลยอ่ะ ถูกไหมเนี่ยมันมีกลไกอยู่ประมาณอย่างเงี้ย เหมือนที่ผมพยายามตีความก่อนจะไปถึงความเป็น Smart City เนี่ยนะ ก่อนที่เราจะบุกใช้เทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ย ผมมา คืออ่านคุยสังเกตเห็นอะไรมาเยอะ มันก็มีแค่กลไกคล้ายๆอย่างที่ผมบอกนะครับเมืองกับประเทศก็ไม่ได้แตกต่างกัน นะครับคือสุดท้าย แต่เราก็ไม่แต่ผมก็ไม่โทษว่าเป็นเฉพาะ นักการเมืองหรือราชการตัวคนเองด้วย ถูกไหมเพราะฉะนั้น ถ้าเกิด โครงสร้างดีราชการดีเห็นไหม ผู้นำดีการเมืองดี เห็นไหมแล้วก็คน เห็นไหม ไอ้ institution น่ะตัวสถาบัน ไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานภาครัฐต่างๆมันช่วยส่งเสริมกับไอ้โครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่ แล้วภาครัฐก็เป็นคนดูแล public property สาธารณสมบัติอะไรต่างๆพวกนี้มันเป็น system of system มันอยู่กันแบบ ecosystem อ่ะ ใช่ไหม เนี่ยผมมานั่งมองแล้วก็ น่าเป็นห่วง ถ้าเกิด มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่าน มีการเปลี่ยนแปลง รับแรงกระแทก มันก็ต้องมีอย่างเงี้ยแหละ แต่สิ่งที่มันจะต้องขับเคลื่อนไปก็คือต้องเปลี่ยนระบบปฏิรูประบบราชการอย่างที่เขาพูดกันนะแต่ว่ามัน ในเชิงเทคนิคเนี่ยมันไม่น่ายากมันทำได้ แต่ในเชิงวัฒนธรรม ในเชิงการเมืองในราชการเองและสิ่งที่มันปฏิบัติกันมาเป็นขนบธรรมเนียมประเพณี มันเลิกยากครับ แล้วเพราะว่ามีคนเสียผลประโยชน์แล้วอีกครั้งหนึ่งก็คือ คนทำใจไม่ได้ นะครับ ก็วันนี้ก็คงไม่ได้ด่าใครแล้วครับเพราะว่าผมคงไม่กล้าด่าใครครับเดี๋ยว พี่เอเขาจะมาว่าผมเอา นะแต่ถึงผมด่าไปก็คงไม่มีใครมาสนใจแล้วครับเพราะว่าผมไม่ใช่ดารา <laughs> โอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับขอบคุณครับ